สวัสดีจ้า เขียวหวานชาแนลเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วจ้า
ไม่ขึ้นนะแต่หน้าใสมากครับ หนุยอยากหอมเขาอุ้ยอุ้ย
ตัวเองไม่อยากหอมเขาหรือไง
อุ้ยอยากหอมเขาไม่เอาอยากหอมตัวเองตบหัวเขาหัวเขาแดงเลยทุกคน ย่าตบหัวผม ไม่รู้เหรอ
ไม่เขา
ตัวเองเนี่ยปัดอย่างที่ <laughs> ปัด
<laughs>
<laughs> แล้วมาปัดเลยแม่เขานะเนี่ย ไม่เขาเหรอ
น่าจะอยู่ตรงที่มันมีกล้องวงจรเนาะมันอยู่ใต้กล้อง
อืม ไปกินอะไรอร่อยไหมอร่อยมากครับนี่แหละไปกินมาปุ๊บเดี๋ยวผมจะส่งไฟเบอร์กินครับ
ครับ
เดี๋ยวรอเขาขึ้นก่อนเดี๋ยวส่งให้กินครับว่ารสไหนอร่อย ตอนนี้เหลือน้อยมาก
สตรอเบอรี่จะหมดแล้วนะ
ยังไม่ถึงเลย ผมจะกินสตรอเบอรี่นะ เดี๋ยวโชว์ก่อนได้หนึ่งในนี้เออ
ทำไมขายกล่องละร้อยยี่สิบแล้ว
ฮะ
คนมาถามหาแต่ราคาร้อยยี่สิบ
มันปีหนึ่งครั้งหนึ่งครับผม
รอกินเดือนธันวาเนาะพี่พี่
อืมเรากินเดือนธันวา
<laughs>
ทุกผิวขาวจริงวะจริง
ฮะ
ทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะเล่าเรื่องให้ฟังว่าเราเจออะไรบ้าง
เจออะไรอ่ะ
แรกๆเราเจองู
เออ วันนี้อุ๊ยเออตัวเองมันเป็นแบบเหตุแปลกๆนะ
งู งูเขียว
เขาไม่ใช่ไม่ใช่งูเขียว
เขียวเขาดูอยู่
เขาดูอยู่
เขาก็ดูอยู่มันเป็นสีเขียว
มันเป็นสีดำ
เนาะ
มันเป็นสีดำขาว
สีเขียวมังกรเขียว
มันเป็นสีดำขาว
มังกรเขียวเห็นไหมเนี่ย โดนกัด
โดนอะไรกัด
งูกัด
ไม่ใช่ คือเราจะไปอันนี้ใช่ไหม แล้วเราก็เห็นงูตัดหน้ารถเลย ค่อยๆเลื้อยเลื้อยแล้วก็ปล่อยให้เขาเลื้อยไปก่อน แล้วพอมาถึงบ้านตะกี้ อยู่หนูยืนกินน้ำอยู่ แล้วอาโล่ยืนอยู่ตรง ประตูครัว
ก็เดินดูดูอยู่
แล้วจิ้งจกก็ตกจากเพดานลงมาใส่อาโล่ดีไหมทุกคนมันมันคือ มันดีหรือไม่ดี
ตัวเองกินไฟเบอร์
แต่หนูดูแล้วอ่ะ มัน หนูดูในอันเนี้ยมันดีนะ บอกเขาบอกว่าจะมีโชค
เหรอ
อืม
ไม่รู้แต่จิ้งจกตายตกต่อหน้าไม่ดี
มันไม่ตายไง มันดิ้น
มันลิ้นวิ่งอยู่
มันดิ้นดิ้นดิ้นใส่ตัวเลยเห็นชัดชัดเลย
เลยก็ ตบหน้าเขาตบเข้าหูเนี่ย
<laughs>
อยู่ไหนมันอยู่ไหนอยู่ไหน ไหนบอกไม่กลัวไง
เขาไม่ได้กลัวแต่มันมันอยู่บนตัวคนมันก็ต้องกลัวปะ
ขนาดไม่กลัวเนี่ยผมก็เดินแต่ผมก็สั่นอยู่เป็นอะไรวะ ไม่ใช่
ทะเบียนรถยนต์อะไรห้าแปดเก้า
อย่าบอกมันจะเคลื่อน คนลงเลย เห็นไหม
คนขึ้น
มันลง
ตะกี้มันขึ้นสองร้อยกว่าแล้ว
หรอ
ตอนนี้มันสี่ทุ่มแล้วใครจะมาดูแล้วตัวเองจะห้าทุ่มแล้ว
งูแบบ อั้นแล้ว
อันได้ยังไง ยังไม่ถึงวันซื้อเลย ตัวแฟนว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยาม ฮะ ยังก่อน
เลขดัง
คุณคุณโอ้ยห้าแปดเก้าหนูชินมากพี่ๆไม่เคยซื้อได้หรอก อายบอกคนทางบ้านจังได้
ตอนนี้เลขมีแปดอันหมดเลยค่ะอ้าว
จริงหรอขอดูหน่อยสิเช็คหน่อยนะ
อายุอาโล่ ตอนนี้ผมยังยี่สิบสองอยู่เลย ยังไม่
เอางานบางหน้า
ยังไม่แต่ปีนี้เนี่ยยี่สิบสามครับ
แม่นบ่
ยี่สิบสามก็คือเดือนเจ็ดนู่น
หรือเอา น้องบังใจ
ลูกหนูบอกหนึ่งแปดเก้า
ถ้าบ่รู้ตนแฟนอา
เอาโซโล่ดิโซโล่นี้ดิ
ย ก็ย้านน้องตาอายแน่แม่
ร้องต่อสิเขาก็ฟังอยู่มันเพราะ
บ่ หยุดนอกใจเธอ ขอขอเข้าดูอันนี้ก่อนนะ
วันพุธลาวใช่ครับผมพรุ่งนี้ ตุ๊กแกตกใส่หัวตุ๊กแกสีดำ ตะกี้นี่แหละกำลังว่าไปเอาคุณย่ากินไฟเบอร์อยู่ก็ว่าผมเนี่ยไปเอามากินในไลฟ์ผมบอกว่า ผมก็เลยบอกว่าจะเดินไปเอาแก้วแต่เขาบอกว่าให้เอาแก้วมาให้หน่อย ผมก็ไม่เดินไปปะผมก็อยู่ตรงนี้แหละ มันก็ไม่ยอมตกสักทีพอผมก้าวไปก้าวเดียวมันตกปั๊บเสร็จเลย มันรอจังหวะผมก้าวไปแน่นอน มันโดดใส่ผม แล้วก็งู งูก็คืองูตัวใหญ่ไหมยาวเป็นเม็ดนะประมาณนี้นะตัวใหญ่นะ งู
ยาย
เห็นไหม งูเขียว แต่มันอยู่พื้นสีดำเฉยๆตัวเองจริงๆมันเป็นงูเขียว เข้าใจไหม
มันเป็นงูสีดำ ดำดำขาว
ท้องงูตัวไหนสีสีดำ ท้องงูขาวหมด
มันเป็นลายลายขาวดำ
งูอะไรอะไรขาวดำ
มันเป็นลายขาวดำค่ะ รัฐบาลไทยแป๊บนึงนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี กินหอยนางรมอร่อยไหมคะอร่อยมากครับนอนตอนไหนคะ เราเหรอ เรานอนประมาณ
นี่ มันจ่ายเท่านี้ อันนี้จ่ายเต็มเห็นไหมหกกับ มันอันจริงๆด้วย
นอนตอนไหนนอน นอนประมาณ ไลฟ์เสร็จครับผม ไลฟ์เสร็จเดี๋ยวไปนอนเลย